สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SuchiRa หกสามสี่ ทาโร่นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นการอ่านไพ่ดวงประจำรายเดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนมีนาคมให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ การแบ่งวันที่เป็นการแบ่งวันที่แบบตะวันตกดูได้ใต้ description ข้างล่างส่วนใครที่อยากจะติดตามช่อง Random แม่หมอ SuchiRa หกสามสี่ ทาโร่ติดตามได้นะคะโพสต์ไว้แล้วใต้ description รวมถึงการดูดวงส่วนตัวด้วยนะอ่าเริ่มกันเลยนะคะไม่พูดมากไม่พูดเยอะพูดเยอะแล้ววันนี้ในคลิปนี้ก็จะพูดเยอะด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะมาดูสถานการณ์ความรักของคุณกันดีกว่าชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะคนที่คุณมีประเด็นคนที่อยู่ในหัวใจของคุณคนที่อยู่ในหัว คนที่ไม่เคยตัดได้คนที่ไม่เคยขายกันไม่ขาดนะเออ สถานการณ์เป็นยังไงได้บ้างนะคะขออนุญาตเปิดพลังงาน ขอเปิดสถานการณ์ของความสัมพันธ์ให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนในวันนี้หน่อยค่ะชาวลัคนาราศีมิถุนเป็นยังไงได้บ้าง cut down ตัดจริงๆด้วยนะตัด pattern เดิมๆนะคะเพื่อที่จะเจอสิ่งใหม่ไม่ว่าคุณตัดเขาเขาตัดคุณนะคะพยายามตัดนะมันมีลักษณะของ Karmic relationship นะคะเป็นคนนี้ก็ได้หรือคนที่คุณอยู่ด้วยปัจจุบันก็ไม่รู้ว่าคนไหนนะคะเพราะว่าราศีมิถุนเนี่ยมักจะเปิดออกมาแล้วมีหลายคนนะแม่หมอก็งงนะเออเพราะฉะนั้นจัดดูเอานะคะว่าในตอนนี้เนี่ยคุณดิวอยู่กับใครหรือใครที่คุณไม่ได้ดิวแล้วนะคะ ความสัมพันธ์นั้นอาจจะเป็น karmic ก็ได้ความสัมพันธ์ที่ตัดกันไม่ขาดมีแล้วก็ทุกข์มีอยู่ก็ทุกข์ไม่มีก็ทุกข์อ่ะเอออ่ะมาดูกันว่าพลังงานของคุณเป็นยังไงได้บ้างชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะมองแล้วก็เออเนาะชัดเจนเนาะ Karmic relationship นะคะคุณน่าจะดีลกับคนที่เป็น Karmic relationship อยู่ในขณะนี้หรือเปล่านะคะความสัมพันธ์ของคุณนะเนาะเออดูอ่ะชัดเจนพลังงานของคุณนะคะปกป้องดูแลคนในครอบครัวคนที่คุณรักนะคะน่าจะมีการเอ่อคุณน่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วแหละ แล้วคนในครอบครัวของคุณเนี่ย ก็อาจจะมีลักษณะของความ toxic นะคะมันก็เลยขึ้นมาว่า karmic นะคะแต่ว่าดูโดยรวมดูภายนอกนะคะพลังงานเนี่ยดีมากนะหรือพลังงานของคุณเนี่ยความสุขคือการที่ได้อยู่กับคนในครอบครัวนะคะมีความรักความสัมพันธ์อ่ะไอ้ที่ตัดเนี่ยน่าจะเป็นมือที่สามบุคคลที่สามคนที่คุณมีใจแหละแต่ว่า ก็เป็น karmic ประมาณนั้นอ่ะคนคนนั้นที่คุณมาถามถึงพอดูแล้วเนี่ยคุณน่าจะมี part มีคนสองคนจริงๆในชีวิตนะคะ คนที่คุณอยู่ด้วยนะปัจจุบันคุณก็รักหวงแหนนะคะรับผิดชอบนะเป็นครอบครัวสุขสันต์กันอยู่ในตอนนี้นะเออแม่หมอพูด <laughs> พูดเหมือนประชดประชันยังไงก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันเป็นพลังงานอย่างนั้นจริงๆนะคะเป็นพลังงานของความมั่นคงการรับผิดชอบในความสัมพันธ์การดูแลกันการจับมือกัน เป็นคนรักเป็นความรักที่ดีนั่นเองนะคะ คราวนี้มาดูกันคนที่คุณมาถามถึงคนที่คุณ cut down คนที่เป็น karmic relationship ของคุณเนี่ยตัวเขาเป็นยังไงได้บ้างตัวเขาจมดิ่งอยู่กับความรู้สึก ข้างในนะคะเป็นคนธาตุน้ำได้ธาตุไฟได้นะคะเฝ้ารอคอยรอวันที่จะได้เจอหรือคนคนนี้เป็นธาตุลมก็ได้นะคะ คนคนนี้ฉลาดพูด หรือคำพูดของเขาเนี่ยเฉียบคม เวลาที่เขาทะเลาะเถียงกับใครเนี่ย ไม่ชนะไม่มีนะคะคนนี้ชนะชนะตลอด วางแผนเก่ง แต่ความรู้สึกของเขาค่อนข้างดิ่งนะ มีความรู้สึกไม่ชัดเจนกับอนาคตข้างหน้า หรือเขาค่อนข้างกังวล มีความรู้สึกกังวลลึกๆในใจนะคะ กับอนาคตข้างหน้าของตัวเอง แล้วในเมื่อคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็น karmic ของคุณน่ะ คุณจะมาถามถึงเขาทำไมคะ คุณตัดเขาได้แล้วหรือเปล่า เพราะคุณก็มีครอบครัวของคุณ คุณก็มีคนรักของคุณ อยู่ใกล้ชิดอยู่แล้ว คุณอยากรู้สึกหรอว่าคุณอยากรู้หรอว่าเขารู้สึกกับคุณยังไงเอามาดูกันว่าเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง ในเมื่อคุณตัดเขาเขาตัดคุณไหม เขารู้สึกยังไง เขารู้สึกมีความหวังอะอืม ถึงว่าเนาะ คุณถึงรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ย คุณรู้สึกเหมือนคุณถือไพ่เหนือกว่าไหม ถ้าคุณรู้สึกอย่างนั้นถูกต้องนะคะ เพราะว่าคนคนนี้ต่อให้เขาภายนอกเขาจะดูแบบ เขาดูสตรองเข้มแข็ง หรือว่าเขาจะดูเป็นคนปากร้ายตรงไปตรงมา แต่ใจลึกๆแล้วความรู้สึกที่มีให้กับคุณ เขารู้สึกว่าคุณรักเขา อืม คุณรักเขาแต่คุณไม่พูด หรือคุณรักเขาจริงๆใช่ไหม แล้วคุณไม่พูด หรือเขาอ่ะรักคุณ แต่เขาอ่ะไม่พูด เขาเขายังมีความหวังในความสัมพันธ์นี้เสมอกับคุณอ่ะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเขาก็เป็นทุกข์ และก็ไอสิ่งที่เป็นทุกข์นี่แหละ มันทำให้คุณตัดเขาหรือเขาตัดคุณก็ได้นะคะ แล้วอยากให้มันเกิดสิ่งใหม่ที่มันชัดเจนขึ้น ไม่ว่าชัดเจนในลักษณะที่คุณไปอยู่กับคน คนที่คุณเลือก แล้วเขาก็เลือกเส้นทางชีวิตของตัวเอง เพราะเขาก็เชื่อว่าความสัมพันธ์นี้เป็น Karmic relationship เป็นเจ้ากรรมนายเวรที่มาในลักษณะคนรัก ตัวเขาเองก็พยายาม heal พยายาม healing เยียวยาจิตใจของตัวเขานะคะ เขาก็เป็นทุกข์อยู่ไม่มากก็น้อยอ่ะในชีวิตอ่ะ คุณสามารถทำให้คนคนนี้เป็นทุกข์ได้ แต่ตัวเขาเองจริงๆแล้ว ภายใต้ตัวตนหรือความรู้สึกของเขาเนี่ย เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เป็นคนฉลาดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีคนอื่นเข้ามาสนใจเขาค่อนข้างมาก เป็นคนที่ลึกซึ้งในเรื่องของความรู้สึก เขาถึง คอนเน็กกับคุณได้หรือรู้สึกถึงคุณได้ อืม ถ้าถามว่าเขารู้สึกกับคุณยังไงเหรอ เขาก็รักคุณนั่นแหละ แต่เขาไม่พูดหรอก เขาก็กำลัง healing เยียวยาตัวเองอยู่นะคะ อืม หรืออาจจะมีความหวังใหม่ๆ เช่น หวังว่าตัวคุณกับเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันได้ หรือว่าในอีกวันข้างหน้าตัวคุณเปลี่ยนไปตัวเขาเปลี่ยนไปได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งประมาณนั้น เพราะดูแล้วคนคนนี้ค่อนข้างจะรักคุณ รักดีฟ รักลึกซึ้งนะคะ อืม แต่เขาก็ไม่ดื้อนะ คุณตัด ถ้าคุณจะตัดเขาก็ตัด หรือถ้าเขาตัดเขาก็ไม่ตื้อคุณอะเพราะดูแล้วเขาไม่ตื้อ เขามองถึงอนาคตข้างหน้าของเขาในวันข้างหน้า แล้วก็รักษาแผลใจตัวเองไป ก็ดูน่าสงสารนะคะ <laughs> เขาไม่ได้แฮปปี้เหมือนที่คุณเป็นหรอก คุณก็ดูแบบว่ามีคนรักรายล้อมอยู่แล้วนะคะ แต่คนคนนี้ดูเหมือนเป็นคนที่ ตัวคนเดียวเนาะ ไม่ว่าเขาจะสุขหรือทุกข์คนคนนี้ก็อยู่คนเดียวนะคะ อืม อ่ะ คราวนี้มาดูกันดีกว่า คนคนนี้นำพาอะไรมาในความสัมพันธ์นี้ให้กับคุณบ้าง ทำไมคุณอยากตัดเขา เขาอยากตัดคุณ คนคนนี้นำพาซึ่งความจริงใจ นำพาซึ่ง อะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่เป็นประสบการณ์ ที่ติดตัวเขามานั่นแหละ เขาอาจจะดูหยิ่งมีอีโก้ หรือคนคนนี้เป็นต่างชาติ แต่ว่าตัวเขาเนี่ย การแสดงออกของเขานะคะ เป็นคนที่ อยู่ได้ด้วยตัวเองอะ คือเขาเผชิญในการใช้ชีวิตด้วยตัวเองคนเดียว ถ้าเรื่องของความมั่นคงในความรู้สึกหรือมั่นคงต่ออะไรบางอย่าง คนคนนี้ก็มั่นคง ถามว่าเขานำพาอะไรเข้ามาในความสัมพันธ์ เขานำพาความมั่นคงมาให้นะ ไม่ว่าจะทำให้คุณตระหนักได้ในเรื่องของการเก็บเงิน การหาเงินหรือการเป็นอิสระนะคะ การเป็นอิสระจากอะไรหลายๆอย่าง การเป็นตัวตนของตัวเอง อืม คนคนนี้นำพาเข้ามานะคะ เขาดูเป็นคนที่ โสดอ่ะ อืม เป็นคนโสดที่ใช้ชีวิตได้ดี ถามว่าเขานำพาอะไรเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ เขานำพาซึ่งความ ความ ฉงนใจ ความสงสัยใคร่รู้ หรือคุณมีคำตอบบางอย่าง เออ คุณมีคำถามบางอย่างในชีวิต ทั้งชีวิตของคุณตลอดที่ผ่านมาน่ะ คนคนนี้มาช่วยไข มาช่วยไขความ อยากรู้หรือมา มาไขความเป็นเด็กของคุณให้เติบโตขึ้น เพราะตอนนี้ดูเหมือนคุณเป็น King of Pentacles คุณรับผิดชอบอะไรได้มากขึ้น คุณดูแลครอบครัวได้ คุณจับมือกับคนรักของคุณไม่ปล่อยนะคะ เหมือนกับคนคนเนี้ยเคยเข้ามาแล้วสอนคุณในบางอย่าง แล้วมันทำให้คุณ ตระหนักได้ แล้วก็จบวงจรที่เรียกว่า คุณสงสัยใคร่รู้อะหรือเป็นวงจรที่คุณจะต้องเรียนรู้แล้วคนคนนี้มาเจอกันกับคุณ เขาเป็น karmic แหละ แต่ เป็น karmic ที่เข้ามาแล้วคุณได้บางอย่างไปจากเขา นะคะพอดูแล้วเนี่ยเขามาพร้อมกับความอุดมสมบูรณ์เขาไม่ได้มาแต่ตัว ถ้าภาพลักษณ์ภายนอกถ้าเขามาแต่ตัวคุณมองว่าเขาไม่มีเงินไม่มีทองอะไรเลยแล้วมาเกาะคุณหรืออะไรเนี่ย คุณลองคิดตึกตองดูอีกทีหนึ่งว่าคนคนนี้แล้วลึกๆเนี่ย นอกจากเรื่องเงินทองแล้ว อะไรที่เขาสอนคุณนะคะอืมเพราะถ้าเขาไม่สอนคุณหรือคุณไม่รู้สึกว่าเขา มีอะไรที่มันแตกต่างอ่ะคุณคงไม่อยากจะมารู้เรื่องเขาในวันนี้หรอก ต่อให้คุณมีครอบครัวที่ดีมีคนรักที่ดีนะตอนนี้คุณยังมานั่งดูไพ่เพื่อที่จะถามถึงคนคนนี้แสดงว่าคนคนนี้มีผลต่อใจของคุณหรือมีอะไรที่ทิ้งเอาไว้ในใจคุณนะคะอืม มันไม่ใช่แค่ว่าคุณอยากจะเอาชนะเขา คุณเอาชนะเขาแน่นอน เพราะว่าตอนนี้คุณนี่ไงคุณมีทุกอย่างแล้ว ในขณะที่เขาไม่มีอะไรเลยนะคะ รวมถึงบาดแผลที่ได้มาจากความสัมพันธ์ที่มีกับคุณด้วย ตัวเขายังรักษา healing เยียวยาจิตใจอยู่เลยนะคะ เออ มันนั่นพลังงานมันต่างกันอะเนาะ ก็เลยต้องพูดนะคะ ถ้าโกรธก็ขออภัยด้วย แต่ว่าตึกตองดูดีๆนะคะ ว่าคนคนนี้นำพาอะไร อ่า นำพาอะไรเข้ามาในความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาได้เจอกัน อืม แล้วคราวนี้ในขณะเดียวกัน คุณนำพาอะไรเข้ามาในความสัมพันธ์นี้กันคะ คุณนำพาอะไรในความสัมพันธ์นี้ เขาอะมีความสัมพันธ์กับคุณในแบบที่ไม่ได้ผูกมัดด้วยซ้ำ เขาไม่เคยบังคับคุณนะคะ ถ้าจะให้ว่าไปอะเนาะ เออ เขาให้อิสระกับคุณมากๆนะ คุณนำพาอะไรเข้ามาในความสัมพันธ์ คุณนำพาซึ่งความเหินห่าง คุณนำพาซึ่ง อืม โอเค คุณนำพาซึ่ง passion แต่ว่าอย่างที่บอกคนคนนี้รู้ว่าคุณเป็นคนยังไง คุณเป็นคนเจ้าชู้ไหม ตอนที่คุณคบกับเขา คุณหวังอะไรในตัวเขา คุณปรารถนาในตัวเขาใช่ไหม เขายอมคุณอะทั้งที่เขาก็จริงใจกับคุณมากๆ เขาเป็น The Emperor เขาไม่เคยยอมใคร เขายอมคุณ แต่สุดท้ายสิ่งที่คุณนำเข้ามาก็คือคุณนำพาซึ่งอาการบาดเจ็บ ความเสียดาย ความเสียใจ แต่ไม่แปลกนะคะ เพราะเป็น Karmic relationship เพราะคุณกับเขาไม่คนใดก็คนหนึ่งเคยติดหนี้กันมา แต่ชาติปางก่อนก็ว่าไป เขาอาจจะเคยติดคุณก็ได้ชาตินี้คุณเลยมาเอาคืน หรือพลังงานสลับกันไหมนะคะ อันนี้ก็ไปดูนะ แต่สิ่งที่คุณนำพาเข้ามาในความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันมีแต่คำว่าไม่ผูกมัดไม่ชัดเจน การปรารถนาซึ่ง เอ่อ รูปร่างหน้าตา คนนี้ก็ให้คุณ อืม แล้วบางทีคุณในที่นี้ที่เข้ามาดูอะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายอะ ตัวคุณอะ เคยให้ความหวังอะไรบางอย่าง เช่นการพูดถึงอนาคต การพูดถึงเรื่องที่มันห่างๆไกลๆยาวๆ กับคนคนนี้หรือเปล่านะคะ อืม โอเค เขาอาจจะไม่ได้คาดหวัง แต่อย่างน้อยมันอยู่ มันติดอยู่ในใจ มันเป็นแผลได้เนาะ เออ สิ่งที่คุณนำพาเข้ามาอีกในหนึ่งคือ คุณเข้ามาตอนที่คุณบาดเจ็บไหม คุณกำลัง move on คุณกำลังเสียดาย คุณกำลังเสียใจใครสักคน แล้วคุณมาเจอคนคนนี้ที่ให้อิสระในความสัมพันธ์กับคุณ เป็นได้ทั้งเพื่อน เป็นได้ทั้งแฟน เป็นได้ทั้งคนที่ไม่ได้เป็นแฟน อะไรแบบนั้นนะคะ คุณนำพาเข้ามาซึ่งบาดแผล แล้วคนคนนี้ก็ช่วยคุณเยียวยาหรือเปล่า นะ เพราะฉะนั้นดูดีๆนะคะ เออ อย่าเพิ่งไปโทษกันเนาะ <laughs> หรือคุณรู้สึกว่า เออ ก็รู้แหละ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นเรื่องของคุณจริงๆ คุณก็จะบอกว่า ก็รู้แหละ ก็ถึงอยากมาดูไงว่าเขาเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณก็น่าจะอยู่ใน เอ่อ สถานการณ์ชีวิตที่ดีนะคะ อุดมสมบูรณ์พร้อมไปด้วยคนรักนะคะ พ่อแม่พี่น้องญาติคนรักนะ คนบางคนเนี่ยอาจจะใกล้จะเข้าพิธีแต่งงานหรือเปล่านะคะ ดูเหมือนอยู่ใกล้ญาติพี่น้อง แล้วก็รู้สึกว่าตัดขาดออกจากวงจรเดิมได้กับคนคนนี้นะคะ อืม อืม <laughs> อ่ะ คราวนี้มาดูกันดีกว่าว่าแนวโน้มในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยจะเป็นยังไง จะจบจะหายจะตายจากกันไปเลยไหมนะคะ ทุกอย่างจะหยุดชะงักลงนะคะ อืม เขาเองก็นิ่งอย่างที่บอกคนคนนี้ไม่ คนคนนี้ไม่เล้าหรือนะ คุณตัดจบเขาก็จบนะคะ เขาตัดจบเขาก็จะจบด้วยตัวเขาเอง เขาก็จะไปเยียวยาของเขาเอง เคยอยู่คนเดียวเขาก็จะอยู่คนเดียว เขาก็จะนิ่งไปกับสถานการณ์นี้ ถ้าถามว่าสถานการณ์นี้เป็นยังไง ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ทุกอย่างจะนิ่งแล้วก็จบไป ไม่ต้องกังวลว่าเขาอ่ะจะพยายามกลับเข้ามา แต่ให้กังวลว่าคุณนั่นแหละจะพยายามกลับไปหาเขาหรือเปล่า เพราะดูแล้วเนี่ยคนที่มีครอบครัวหรือคนที่มีอะไรอยู่แล้วเนี่ย ดูเหมือนจะไม่พอนะ ยังอยากจะวนกลับไปนะคะ อ่า โอเค เพราะด้วยจิตวิญญาณที่มันยังดึงรั้งกันไว้ ยังรู้สึกถึงกันได้ คุณรู้สึกถึงเขา เขารู้สึกถึงคุณ ด้วยความที่มันเป็น karmic เนี่ย ก็ให้ระวัง แต่ก็ให้ aware เอาไว้ด้วยว่ากลับเข้าไปมันถ้ายังเป็น pattern เดิม ก็เหมือนกับการที่คุณกลับไปซ้ำแผลเดิม ไม่ว่าคุณจะเจ็บจากความสัมพันธ์นี้ หรือเขาเจ็บจากความสัมพันธ์นี้ ไม่มีผลดีทั้งคู่นะคะ เข้าใจได้ว่าความรู้สึกมันยังมั่นคง แต่ถ้ามันไม่ใช่ มันก็คือไม่ใช่เนาะ คุณอาจจะต้องปล่อยคนคนนี้ไปนะคะ ให้เขาไปรักษาจิตใจ รักษาแผลใจ แล้วก็ไปเจอคนที่ใช่สำหรับเขาในวันข้างหน้านะคะ อ่ะ ขอคำแนะนำในความสัมพันธ์นี้หน่อย Karmic relationship เนี่ย ขอคำแนะนำในความสัมพันธ์นี้หน่อยค่ะ ก็แต่ว่าถ้าคุณใช้ชีวิตได้ดีอยู่แล้ว อย่าไปรบกวนเขาเลยนะคะ อืม ปล่อยเขาไปเถอะเนาะ ถ้าเขา อืม ไม่ต้องไปเอาชนะกันหรอก คุณอะชนะอยู่แล้ว Deception นะคะ nothing has gone wrong การใส่หน้ากากเข้าหากันนะคะ มันไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ ปลดปล่อยตัวเองออกมา ทิ้งความกลัวเอาไว้ข้างหลัง แล้วก็มุ่งหน้าไปสู่จุดที่เราต้องการ อย่าไปเบียดเบียนกัน เพราะแค่การได้กลับมาเจอกันเนี่ย ก็เป็นการชดใช้กันแล้ว และทุกวันนี้ตัวเขาคนคนนี้ก็ชดใช้กับสิ่งที่เขาอาจจะเคยทำไว้กับคุณในชาติที่แล้วนะ ก็ให้จบกันไปนะคะ forgiving and learning แค่นั้นเนาะ ประมาณนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุน ขอบคุณมากที่เข้ามาเปิดไพ่ด้วยกัน เอ่อ รับชมคลิปในวันนี้ แล้วถ้าใครอยากเปิดไพ่ก็ค่อยติดต่อดูดวงส่วนตัวกันเข้ามาสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ